มาไหวเจ้าพ่อเขาล้อมงวกักม่วกค่ะมาขอพรขอโชคขอลาบกับเจ้าพ่อในวันนี้ค่ะลำดับต่อไปก็จะไปปักธูบนะคะแล้วก็จะจุดธูปขอโชคลาบกับเจ้าพ่อเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็รอเลขทูบนะคะเลขทูบมาขอเจ้าพ่อวันนี้จะได้เลขอะไรตอนนี้ทูบก็กำลังมามอยู่ ก็จะเป็น520นะคะอ่าทูบวันนี้ที่มาจุดวันนี้คือวันที่19กุมภาพันธ์สอง6ที่จะออกในวันที่หนึ่งมีนาคมสอง6หก็ได้520นะคะ ต่อไปก็จะไปเสี่ยงเซมซีนะคะเสี่ยงเซมซีกับเจ้าพ่อพ่องวดที่แล้วท่านให้1 8กับ8ก็คือ0 8นนะคะต้องครับงวดที่แล้ว พี่มาเสียงเชมพีพี่ได้18กับ8ที่นี่ศูนย์ไม่มีอยู่แล้วเนะาะเจ้าพ่อก็ให้นะแปดศูนย์ศูนดนี่เนี่ยวันนี้ก็เลยนำผลไม้มาถวายเจ้าพ่อเขาให้ที่ต้องรอมันอยู่ที่ดวงของเราจา้ะก็เลยมาขอมาขอใหม่แต่ว่าถามว่าพี่เอาได้พี่อไม่ได้วันนี้ก็เลยจะมาขอกับเจ้าพ่อใหม่นะคะ คนก็แวะเบียนมาเรื่อยๆนะคะแวะเบียนมาไหว้เจ้าพ่อเรื่อยๆค่ะ มาจากไหนคะเนี่ยโอ้มาเที่ยวกันมาไหว้เจ้าพ่อด้วยเนาะนนได้สองอย่างเลยบ <laughs> ้านร้อ,อขึ้นมาค่ะลำดับต่อไป ทุกสาธุสาธุเด้อเจ้าพเรือเจโจบอลบอลสุเจ้าพอเจ้าขาปวดไข่ปวดลูกปวดร้านของตัวแรกที่จะออกในวันที่10วันที่หนึ่งมีนาคมสองหน้าหมดแบนี้เลยเธอจ้ะพ่อเมื่อที่แล้วลูกก็งอเอาไม่เอาไม่ได้เลยวันนี้มาขอเจ้าพ่อใหม่ขอเจ้าพ่อปวดไขด้วยเด็ดเจ้าขา ได้สามตัว <t> ท <ors> <t ors> <t ors> <t ors> ้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวทดลองทิ้งแล้วกัน

มาแรกคือได้คือสองศูนย์นะคะคคห,นหนึ่งล้นาินแบงรัฐบาลไทยนะะล้วก็พอตลาดทิ้นแบงรัฐบาล ตัวเลขที่ได้ออกพร้อมกันเลยมีหน่งหกับหนึ่นะคะตัวเลขที่ได้คือ1 5ึ่งห้ากับหนึ่งแปดค่ะแล้วได้1 8กับ8ก็คือ0 8 8 0์นย์นั่นเอง งวดที่แล้วนั่นถือว่าเข้านะคะสองตัวล่างเฉพาอให้สองตัวล่างงวดที่แล้วของที่มาแก้บนส่วนมากก็เป็นงอบเป็นเรือสำเภานะคะทึ่งท่านจะชอบเพราะท่านมาจากเมืองจีนของแก้บน ที่หลากหลายอยู่ข้างหลังนั้นก็ก็ให้จริงๆนะคะในการมาบนบานสารกล่าวก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคนนั้นด้วยค่ะเสียงเซียมซีวันนี้นะคะก็ได้สองศูนย์ไม้แรกแล้วก็หนึ่งห้ากับหนึ่งแปดนะคะขอเจ้าพ่อวันที่ หนึ่งมีนาคม2566รัฐบาลไทยนะคะเจ้าพ่อเขาล้อมหมวกเรียกเลขทูบได้520นะคะขอให้เข้าให้โดนให้ปังนะเจ้าพ่อขอให้ดังๆนะคะหนึ่งแปดยังคงอยู่